ตอนนี้นะครับเราได้มาถึงแยกวัดใจครับ เขาบอกอายุสูงกว่า 50 ปีให้ไปทางนี้นะครับ คือทางขวามือของผม อายุต่ำกว่า 50 ปีไปทางซ้ายมือของผมนะครับ เพราะถ้าเกิดอายุเกิน 50 ปีไปทางนี้ มีหวังได้หอบขึ้นเปแน่นอน ท่านผู้ชมครับ ถ้าหาก ผมเป็นอะไรไปหอบผมขึ้นเปด้วย เดินมาเรื่อยๆนะครับ เราก็เจอไดโนเสาร์อีกแล้วครับ ไม่ใช่รูปปั้น น่าดูเลยครับเส้นทาง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยัง ปลายยอดสุดของอุดรธานีนะครับ
ถามตัวเองประจำว่าทำไมเธอไม่ไปไหน
เป็นจุดที่สูงสุดของอุดรธานีครับ
คิดจะลืมเธอแต่เธอไม่เคยจะหายไป ลบภาพเก่าๆที่เรายังมีให้กันในความหลัง สิ่งที่เธอทำจดจำได้ทุกตอนคืนนี้คงเป็นคืนที่มันรุ่มร้อน
และนี่คือรูปปั้นวิวัฒนาการของมนุษย์
และคืนนี้ อยากจะทำก็ทำได้เพียงอ้อนวอน
ที่พัฒนาจากวานร จนเป็นมนุษย์ยุคปัจจุบันครับ
และขอ พร ให้คืนนี้ฉันเข้านอนเพื่อลืมที่ผ่าน มาเฝ้าภาวนาให้ฉันลบภาพเธอทิ้ง ไป ตื่นมาฉันคงอิ่มใจเมื่อพบว่าวัน นี้มีฝนโปรยปลายเพื่อล้างน้ำตาให้หา
มาครับตามผมมาต่อได้เลยครับ
ยไป
ท่านผู้ชมดูเส้นทางครับชันเหลือเกินครับ การเดินต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ ฝนตกนี่ไม่สามารถเดินได้นะครับ เพราะมันจะลื่นครับ
คืนนี้ฉันเข้านอนเพื่อลืมที่ผ่าน มา เฝ้าภาวนาให้ฉันลบภาพเธอทิ้ง ไป ตื่นมาฉันคงอิ่มใจเมื่อพบว่าวัน นี้ มีฝนโปรยปลายเพื่อล้างน้ำตาให้หา
ขึ้นมาเลยครับ
ยไป อยากขอ พร ให้คืนนี้ฉันเข้านอนเพื่อลืมที่ผ่าน มาเฝ้าภาวนาให้ฉันลบภาพเธอทิ้ง ไป ตื่นมาฉันคงอิ่มใจเมื่อพบว่าวัน นี้ มีฝนโปรยปลายเพื่อล้างน้ำตาให้หายไป ให้คืนนี้ฉันเข้านอนเพื่อลืมที่ผ่าน
เอาละครับ ตอนนี้ ผมก็มาอยู่บน ปลายยอดสุดของเขื่อนอุดรธานีนะครับ อยู่จุดสูงสุด เหนือระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เป็นว่า
เธอเห็นท้องฟ้านั้น
ต่อไปต่อจากนี้เราก็จะเดินลงกันแล้วนะครับ นั่งพักพอหายเหนื่อยแล้วครับ
เอาไว้
ได้เดินลงต่อ
กับเธอ
ดูวิวทิวทัศน์ข้างหลังครับ
และจะเป็นเช่นนั้น
สวยงามมากเลย
เสมอ
ถ้าเป็นหน้าหนาวเป็นทะเลหมอกแห่งหนึ่งได้นะครับนี่
ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง
เป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอุดรเลยนะครับ
มีเงาไม้เอาไว้
เมืองไทยเราก็มีที่เที่ยวมากมายเลยครับนี่
ให้พักพิง
เอาครับ
มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า
นี่นะครับเป็นความเชื่อสมัยโบราณนะครับ ที่ไม้มาค้ำอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรนะ
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
อันนี้เขาค้ำหิน จากบรรพบุรุษครับ
เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า
เขาเชื่อว่าคนโบราณเชื่อว่าบรรพบุรุษสมัยก่อนยังอยู่ใต้โขดหิน
ทะเลสีครามที่ทอดยาว
ซึ่งเป็นถ้ำ เมื่อน้ำไหล
เห็นความรักฉันบ้างไหม
ฝนตกน้ำหลาก ไม้นี้ช่วยค้ำ พยุงหินก้อนนี้เอาไว้ครับผม แล้วก็ได้มีคนสมัยใหม่มากมายครับ ได้เอาของ เหมือนศาลพระภูมิครับ เซ่นไหว้ ตามธรรมเนียมของไทยนะครับ เดินทางกันต่อ ใกล้ถึงข้างล่างนะครับ
เธอเห็นท้องฟ้านั่น ไหม ฉันเก็บเอาไว้กับเธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง
เป็นไงบ้างครับสำหรับการท่องเที่ยวในวันนี้ ภูหอยลมของเราก็เป็นสถานที่เที่ยวของแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ
มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า
อย่าเพิ่งอยากไปเที่ยวต่างประเทศเลยครับเที่ยวเมืองไทยให้หมดก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยไปเที่ยวต่างประเทศ
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
เพราะเมืองไทยเรายังมีดีอะไรอีกเยอะแยะครับที่ให้ไปเที่ยว
เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า
ให้ทุกคนได้ ลองทดลอง
ทะเลสีครามที่ทอดยาว
ครับ สำหรับผมไทย ก็ขอจบการนำเสนอการท่องเที่ยวเพียงเท่านี้ครับ
เห็นความรักฉันบ้างไหม
สวัสดีครับ
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม เห็นความรักฉัน